สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นาด้วยนะคะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องของเราค่ะ AW Real Estate 78 นะคะ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด วันนี้นะคะแหม่มนัทจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมที่ดินปลูกบ้านสวยมากๆเลย 1 แปลง แต่เราไม่ได้อยู่โคราชนะคะ ไม่ได้อยู่ชัยภูมิด้วยนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมนะคะมาชมไกลกว่าเดิมนะคะ ก็เราจะมาอยู่แถวใกล้ทะเลค่ะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 66 ตารางวา จะตั้งอยู่ที่โครงการชะอำเซ็นทรัลแลนด์ชาเล่จังหวัดเพชรบุรี อยู่ที่ตำบลบางเก่าอำเภอชะอำนะคะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินใช่ไหมคะพี่นัทคะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ เขาก็จะมีหลักหมุดนะคะ หลักหมุดหลักเขตที่ดินอยู่ด้านนู้น แล้วก็จะมีกล้วยอยู่ตรงนี้ ที่คุณผู้ชมเห็นจอดรถอยู่ตรงนั้นจะเป็นฝั่งของแปลงเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งของเราก็จะขยับออกมาอีกนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าแปลงที่ดินของเรานะครับติดนะครับถนนนะครับในโครงการเลยนะครับน้องแหม่มก็คือ
ด้านหลัง ค่ะ ใช่ อยู่ติดถนนโครงการ
หน้ากว้างนะครับรูปแปลงสวย
ใช่ค่ะ
สี่เหลี่ยมสวยงามมากๆแล้วก็หลังแปลงอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับวิวภูเขานะครับ
ใช่ ใช่เป็นวิวภูเขานางพันธุรัตน์นะคะคุณผู้ชม ส่วนด้านนี้นะคะ เขาก็จะเป็นคลองธรรมชาติ พี่นัทถ่ายน้ำให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้บอกว่าเห็นว่าน้ำแบบว่าเป็นแบบสูบมาลดน้ำต้นไม้ได้นะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เลย ส่วนแปลงที่ดินนะคะ เขาก็จะเป็นแปลงนาเดิม ก็คือไม่ถึงขนาดว่าเป็นแปลงนาแบบเป็นหลุมเป็นบ่อไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็นเหมือนต่ำกว่าถนนนิดหน่อย แต่ว่าจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างเรียบนะคะคุณผู้ชม ด้านหลังเป็นคลองธรรมชาตินะคะ วิวภูเขาแล้วก็มีทางรถไฟอยู่ด้านหลัง ถ้าคุณผู้ชมอยู่มาปลูกบ้านตรงนี้เราก็จะเห็นรถไฟผ่านไปผ่านมา
ถูกต้องครับตัดกับเขาเรียกว่าตัดกับวิวเขานะครับผมสวย่งามมากๆเลย
เป็นระยะระยะ ใช สวยมากเลย ถูกต้อง
แล้วก็เรามาอยู่กันตรงนี้นะครับเงียบสงบมากๆนะน้องแหม่มเนาะ
ใช่ค่ะบรรยากาศดี
เหมือน private เลยนะครับปลูกบ้านนะครับทำสวนนะครับ
รู้สึกว่าจะได้ยิน ใช่
ปลูกพืชผักผลไม้นะครับสวยงาม
ได้ยินแต่เสียงนกค่ะพี่นะ ตอนนี้มันได้ยินแต่เสียงนกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านขวามือ ถ้าเราหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินด้านขวามือเราสังเกตต้นกล้วย2ต้นนี้นะคะคุณผู้ชม เขาก็จะมีหลักเขตที่ดินนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นเสาปูนตรงนี้เลยนะคะ รูปแปลงเนี่ยสี่เหลี่ยมสวยงาม รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมออกไปด้านนอกแปลงที่ดินกันนะคะ ไปชมถนนของโครงการนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่วิวแบบนี้เลยสวยมาก เหมาะกับการปลูกบ้านพักตากอากาศ บ้านสวนยามเกษียณนะคะ บ้านอยู่อาศัยนะคะคุณผู้ชมได้เลย เป็นสถานที่อาจจะเป็นบ้านหลังที่2ที่3ของคุณผู้ชมก็ได
ถูกต้องครับเหมือนบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับน้องแหม่มเห็นไหมคะว่าเนี่ยเห็นตึกตรงนู้นไหมคะน้องแหม่ม
้ ถูกต้องค่ะ ค่ะ เหมือนคอนโดหรือเปล่าพี่นัท
ตึกสูงๆตรงนู้นนะคอนโดนั่นคือชายหาดแล้วนะครับน้องแหม่ม
ใช่ไหม โอ้ ตรงนั้นนะ
ไกลมากๆเลยนะครับไกลกับหาดบางเกตนะครับ
ใกล้มาก ค่ะ
ไกลกับหาดชะอำนะครับการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็
ค่ะ
หากท่านผู้ชมสอบถามว่าเอ๊ะไฟฟ้ามีไหมนี่ครับ
เสาไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลง
มีเสาไฟฟ้าแล้วก็เนี่ยสายไฟมาแล้วนะครับใกล้ห่างจากเรา2ต้นนะครับเราสามารถที่จะลากมาใช้ได้เลยนะครับผมก็ปลูกบ้านสวนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว เขา มีความพร้อมเนาะพี่นัทพร้อมอยู่แล้วสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะรูปแปลงสวยงามอย่างที่แจ้งคุณผู้ชมเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ใช่ครับ
ติดถนนด้านนี้นะคะ ถนนก็เป็นถนนหินคลุก ตรงนี้จะเป็นถนนหินคลุกแต่ว่าก่อนหน้าที่จะมาถึงตรงนี้เขาจะเป็นถนนคอนกรีตตั้งแต่โครงการนะคะ
ใช่ครับ
ของเราเนี่ยก็กำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นถนนหินคลุกนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านขวามือของแปลงที่ดิน มองไปด้านหลังก็มองเห็นวิวภูเขาสวยๆเลย
ว้าวสวยมากๆเลยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ เป็นภูเขาเนี่ยค่ะสวยมาก
ราคาถูกด้วยนะครับท่านผู้ชมแปลงนี้นะครับราคาถูกนะครับไม่ว่าท่านผู้ชมนะครับจะเห็นเราช่องทางไหนนะครับถ้าเห็นคลิปนี้นะครับ
ใช่แล้วแปลงนี้ถูกจริงพี่นัท ค่ะ ค่ะ
ก็ด่วนๆสักนิดนึงนะครับ
ใช่แล้วตัดสินใจรีบด่วนได้เลย เพราะว่ามีแปลงเดียวเท่านั้นเลยนะคะสำหรับราคาถูกแบบนี้สนใจที่ดินสวยๆ
ถูกต้องค่ะ
เป็นเจ้าของได้ไม่ยากเลยนะคะคุณผู้ชมโทรหาแบบนะคะที่เบอร์ 063-841-2188 แอดไลน์ ID นะคะ 063-841-2188 ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับช่องทางนะครับคลิปเต็มนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับที่ช่อง NW Real Estate 78 นะครับเราถ่ายทำตั้งแต่การเดินทางนะครับจนถึงแปลงที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ